สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Free State of Jones จอมคนล้างแผ่นดิน โดยก็จะเป็นเรื่องราวของนิวตันไนท์เกษตรกรสุดแสนจะธรรมดาคนหนึ่งที่เขาได้เลือกเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จากการโดนกดขี่จากพวกคนรวย โดยการลุกขึ้นมาสู้กับพวกผู้มีอำนาจ จนทำให้นิวตันเขาได้กลายเป็นสุดยอดทหาร ที่ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหน้าไหนก็ไม่กล้าแหย่มกับเขา แต่ยังไงซะกว่าที่นิวตันจะได้กลายมาเป็นบุคคลสุดแข็งแกร่งแบบนี้ เรื่องราวของเขามันจะยากลำบากแล้วก็ทรหดมากขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็จะเปิดเรื่องขึ้นมาในสงครามกลางเมืองของอเมริกา ณ ตอนนี้กองทหารอเมริกาก็ได้เดินตรงเข้าไปหาศัตรูอย่างไร้ความกลัวทว่าระหว่างที่กำลังเดินมุ่งตรงไปยังเป้าหมาย พวกเขาก็ต้องก้าวข้ามร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมรบมากมาย บางคนก็ถูกยิง บางคนก็ถูกแทง หรือแม้กระทั่งพวกทหารข้างหน้า ในตอนที่เดินไปก็ยังถูกพวกศัตรูยิงร่วงไปเป็นแถว และพอได้มีทหารบาดเจ็บจากการต่อสู้ นิวตันไนท์พระเอกของเราที่เป็นทหารพยาบาลคนหนึ่ง ตัวเขาก็จะพาร่างของทหารเหล่านั้นวิ่งตรงกลับมาที่ค่ายเพื่อรักษา แต่ยังไงซะจากการต่อสู้ของสงครามที่มันยืดเยื้อมานานมากๆ ภายในค่ายที่นิวตันเขาอยู่ก็เลยมีทั้งคนเจ็บคนตายนับไม่ถ้วน ขนาดที่ว่าเลือดของทหารนับร้อย มันก็ได้ไหลชโลมที่พักของพวกเขาจนแดงฉาน และแล้วหลังจากที่นิวตันเขาเสร็จงานของตัวเอง พระเอกของเราก็ได้มานั่งคุยกับแจสเปอร์เพื่อนรักถึงเรื่องที่มีทหารกลุ่มหนึ่งกำลังเก็บของกลับบ้าน โดยแจสเปอร์ก็บอกว่าที่พวกนี้ได้กลับบ้าน มันก็เป็นเพราะว่ากฎหมายฉบับใหม่ที่เพิ่งถูกร่างขึ้นมา โดยถ้าเกิดคนคนหนึ่งมีทาสเกิน ยี่สิบ คน พวกเขาก็ไม่ต้องมาเกณฑ์ทหารหรือว่ามาสู้รบในสงครามเลย หมายความว่าถ้าเกิดใครที่รวยจนมีทาสเยอะ พวกเขาก็ไม่ต้องมาลำบากเสี่ยงตายเหมือนกับพวกคนจน จะเรียกว่าสงครามมาเป็นงานของพวกคนจนก็คงจะไม่ได้ผิดมากนัก ในคืนวันนี้เองนิวตันเขาก็เลยเอาเรื่องกฎหมายทาสใหม่มานั่งคุยกับเพื่อนๆทหารรอบกองไฟ ซึ่งเขาก็พูดติดตลกว่าถ้าเกิดพวกเรารวมขันไปซื้อทาสนิโกสักคนหนึ่งไม่แน่พวกเราอาจจะได้หยุดกันสักสองอาทิตย์ก็ได้มั้งแต่แล้วมันจะยังไง เพราะว่าฉันก็เบื่อกับการต่อสู้แย่งชิงฝ้ายของพวกคนรวยมากเกินไปแล้ว พวกเราแทบจะไม่เคยได้ประโยชน์อะไรกับการเสียเลือดเสียเนื้อแบบนี้เลย พอพูดจบนิวตันก็ได้ลุกออกมาจากวงพูดคุยอย่างหัวเสีย ประจวบกับที่ในตอนนั้นเองแดเนียลหลานของนิวตันเด็กหนุ่มก็ได้วิ่งมาหาผู้เป็นลุงด้วยท่าทีแตกตื่น และแดเนียลก็ได้บอกกับนิวตันว่าที่หมู่บ้านของเขาได้มีพวกทหารเข้ามาชิงทั้งหมูแล้วก็ข้าวโพดไปหมดเลย มีหนำซ้ำพวกมันก็ยังบังคับให้เขามาออกรบ โดยที่ไม่สนสักนิดว่าแดเนียลเขาพร้อมมากแค่ไหน แดเนียลที่เหมือนจะกลัวมากๆ เขาก็เลยหนีจากกองร้อยตัวเองเพื่อมาหานิวตันทำให้นิวตันที่เห็นหลานตัวเองกำลังจะร้องไห้เขาก็เลยปลอบแดเนียลอยู่ยกใหญ่ แต่ไม่ว่าแดเนียลจะหวาดกลัวมากแค่ไหน พรุ่งนี้เช้าเขาก็ต้องไปออกรบตามคำสั่งอยู่ดี ด้วยความสงสารพระเอกของเราก็เลยถือปืนออกมาสู้รบเคียงข้างแดเนียลด้วยไปเลย ซึ่งในการต่อสู้ดูเหมือนว่านิวตันเขาก็จะมีประสบการณ์มากอยู่เหมือนกัน เนื่องจากนิวตันเขาก็รู้ว่าควรจะพาแดเนียลวิ่งไปหลบตรงไหน รวมถึงในตอนที่มีศัตรูคนหนึ่งจะยิงพวกเขา พระเอกของเราก็หันสวนไปยิงหมอนั่นด้วยความรวดเร็ว และที่สำคัญเขาก็ยังลองล่อเป้าเพื่อเช็คดูว่าแถวนี้มีมือปืนคนอื่นอีกไหม จนกระทั่งพอมั่นใจว่ายังคงมีศัตรูเหลืออยู่แน่ๆ นิวตันก็เลยพาแดเนียลวิ่งตรงออกมาอีก จนในที่สุดพวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับกลุ่มทหารอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทหารพวกนี้ก็กำลังจะบุกโจมตีศัตรูตรงหน้าทำให้พอเห็นแดเนียลกับนิวตันมาเสริม ทหารคนหนึ่งก็เลยบอกให้ทั้งสองคนเตรียมตัวใส่ดาบปลายปืนซะทำให้นิวตันกับแดเนียลก็ยอมทำตามคำสั่งเมื่อกี้ แต่แล้วอาจจะด้วยความร้อนรนบวกกับที่แดเนียลเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ในตอนที่เพื่อนทหารบุกไปข้างหน้าแดเนียลก็เลยเผลอลุกพรวดขึ้นมา จังหวะนั้นเองแดเนียลก็เลยถูกยิงเข้าที่ท้องโดยไม่ทันรู้ตัว ทางฝั่งนิวตันพอเห็นหลานตัวเองถูกยิงเข้าจังๆเขาเองก็โคตรจะตกใจ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้แดเนียลตายอยู่ตรงนี้ และเพื่อจะช่วยชีวิตหลานตัวเองเอาไว้ให้ได้ นิวตันก็เลยตัดสินใจอุ้มร่างของแดเนียลฝ่าดงกระสุนกลับมาที่ค่าย ซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีมากๆที่นิวตันกับแดเนียลยังไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาเพิ่ม แต่ทว่าพอวิ่งกลับมาถึงแนวหลัง ถึงแม้นิวตันจะพยายามร้องให้หมอมาช่วยโดยการบอกว่าตรงนี้มีเด็กเจ็บ แต่ปรากฏว่าเสียงของเขามันก็ไม่มีใครเลือกสนใจสักนิด และพอหนักเข้าแดเนียลที่ก่อนหน้านี้ก็ร้องโอดครวญมาตลอด จู่ๆเด็กหนุ่มก็ได้บอกกับผู้เป็นลุงว่าเขาคอแห้งขอกินน้ำหน่อยได้ไหม พอได้ยินแบบนี้นิวตันเขาก็เลยรู้แล้วว่าแดเนียลหลานของเขาก็คงจะอดทนได้อีกไม่นาน ซึ่งก่อนที่แดเนียลจะสิ้นใจตายจากเขาไป นิวตันเขาก็ได้พาหลานสุดที่รักมานั่งลูบหัวปลอบใจอยู่ใต้ต้นไม้อย่างสงบ สุดท้ายหลังจากที่แดเนียลได้หมดลมหายใจลงไปแล้ว พระเอกของเราที่เบื่อกับความสูญเสียในสงครามเต็มที ตัวเขาเองก็ได้เอาร่างของแดเนียลมัดขึ้นหลังม้า แล้วก็ตัดสินใจว่าจะหนีทหารพาร่างของแดเนียลกลับไปหาแม่ของตัวเอง ซึ่งถึงแม้เพื่อนของนิวตันจะพยายามเตือนเอาไว้ ว่าโทษของการหนีทหารมันก็หนักขนาดที่โดนประหารชีวิตเลยนะ แต่ไม่ว่ายังไงตอนนี้นิวตันเขาก็ไม่สนอะไรแล้ว ก่อนจะจากกันเพื่อนรักของเขาก็เลยมอบขนมปังชิ้นหนึ่งมาให้ เนื่องจากเขาก็รู้ดีว่านิวตันต้องเดินทางไปอีกตั้งหลายวัน ด้านนิวตันเขาก็รับเอาไว้ด้วยความขอบคุณ หลังจากนั้นเขาก็ได้พาร่างของแดเนียลเดินทางไปอีกหลายวันมากๆ จนในท้ายที่สุดนิวตันก็ได้กลับมาถึงเมืองโจเนส รัฐมิสซิสซิปปีบ้านเกิดของเขา และในตอนนั้นเองน้องสาวของนิวตัน เธอที่ได้เห็นพี่ชายพาร่างร่างหนึ่งกลับมา มันก็ทำให้เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ทว่าเธอเองก็ไม่ได้กล่าวโทษพี่ชายเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะนิวตันก็ไม่ได้บังคับให้หลานตัวเองไปออกรบอยู่แล้ว รวมถึงเขาเองก็ไม่ใช่คนเริ่มสงครามสักหน่อย ฝั่งนิวตันเขาเองก็โศกเศร้าไม่ได้ต่างไปจากน้องสาวทำให้ในพิธีศพของแดเนียล นิวตันก็ต้องกำกืนฝืนใจเป็นคนทำพิธี แต่แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์มันก็ยังหนักและรุนแรงไปมากกว่านั้น เพราะว่าในช่วงเวลาที่นิวตันเขากลับมาที่หมู่บ้าน มันก็ได้มีพวกทหารจากกองทัพ ขี่ม้าเข้ามายึดอาหารของมีค่า หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าของชาวบ้านไปหมด และถ้าจะบอกว่านี่เป็นเรื่องภาษีมันก็คงจะเกินไปแล้ว ชาวบ้านแต่ละคนที่ถูกชิงของในการดำรงชีวิตไปจนหมด พวกเขาก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้กับนิวตันได้ฟัง และเนื่องจากคนที่โดนก็มีแต่ผู้หญิงกับเด็กทั้งนั้น ถ้าเกิดพวกทหารมันกลับมาอีก พระเอกของเราที่มอบแต่ขนสัตว์ไว้ให้พวกผู้หญิง เขาเองก็ได้บอกว่าถ้าเกิดมันมีอะไรให้เป่าสิ่งนี้อย่างสุดแรง แล้วเดี๋ยวตัวเขาที่พักอยู่ตรงเนินเขาจะรีบมาช่วยให้เร็วที่สุด พอจบเรื่องนิวตันก็ได้กลับไปอยู่กับลูกแล้วก็ภรรยาของเขาที่บ้านทว่าก็ยังไม่วายลูกของเขาก็ดันป่วยขึ้นมาอีก ซึ่งถึงแม้นิวตันที่เพิ่งจะหนีทหารมา ถ้าเกิดถูกจับได้เขาคงโดนโทษหนักมากๆแต่เพื่อจะหาทางรักษาลูกชายนิวตันเขาก็ไม่สนอะไรแล้วโดยที่พระเอกของเราก็รีบตรงมาที่ร้านขายยาของแซลลี่ทว่าก็โชคร้ายที่นี่ไม่ได้มีหมอสักคนเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนไหนพวกเขาก็ถูกเกณฑ์ไปรบทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดอยากช่วยลูกจริงๆแซลลี่ก็พอแนะนำให้ได้เพราะว่าเธอก็บังเอิญได้ยินมาว่าที่ไร่ของเศรษฐีในเมืองมันมีหญิงสาวชาวนิโกคนหนึ่งที่เหมือนจะเป็นหมอชาวบ้านเธอน่าจะพอรักษาอาการป่วยของเด็กได้อยู่บ้างแหละพอรู้เรื่องนี้นิวตันก็เลยไม่รอช้ารีบไปตามหญิงสาวคนนั้นไม่นานนักสาวชาวนิโกคนนี้ก็ได้มาที่บ้านของนิวตันพร้อมกับใบอนุญาตหมายความว่าเธอก็ไปขออนุญาตออกจากบ้านมาจากเจ้านายตัวเองแล้วและพอราเชลสาวชาวนิโกคนนี้ได้เห็นอาการของลูกนิวตันตัวเธอเองก็พยายามหาทางรักษาให้กับเด็กน้อยอย่างเต็มที่ส่วนฝั่งนิวตันไม่ว่าเขาจะช่วยอะไรราเชลได้เขาก็ยอมช่วยหมดโดยที่ไม่สนเรื่องสีผิวที่มันต่างกันแม้แต่นิดเดียวทำเอาราเชลเธอแปลกใจอยู่ไม่น้อยเพราะว่าเธอเองก็ไม่เคยเจอคนขาวแบบนี้เลยไม่หนำซ้ำในตอนรุ่งเช้าหลังจากที่ราเชลมาบอกว่าตอนนี้ลูกของนิวตันปลอดภัยแล้วพระเอกของเราที่ถึงแม้จะไม่มีเงินแต่เขาก็พอมีทองอยู่บ้างเขาก็เลยอยากมอบสิ่งนี้เป็นค่าตอบแทนให้กับราเชลซึ่งถึงแม้ราเชลจะไม่อยากรับแต่เขาก็บอกให้เธอเก็บมันเอาไว้ทำเอาราเชลเธอซาบซึ้งในน้ำใจของนิวตันมากๆถัดมาระหว่างที่ทุกคนในหมู่บ้านกำลังใช้ชีวิตกันตามปกติจู่ๆนิวตันก็ได้เดินมาเจอหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมกับลูกๆตรงหน้าบ้านซึ่งพอเขาได้ลองคุยกับเธอดูหญิงสาวคนนี้ก็ได้บอกว่าพวกทหารสั่งให้เธอเอาผ้าห่มอาหารรวมถึงก็ให้ต้อนพวกสัตว์เลี้ยงอย่างหมูมารวมกันเอาไว้ราวกับว่าอีกไม่นานพวกทหารจะต้องมายึดสิ่งพวกนี้ไปจากเธอแน่ๆและตัวเธอเองที่สามีเธอก็ไม่อยู่ที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีแต่เธอกับลูกๆแค่นั้นจะให้ไปแข่งข้อสู้กับพวกทหารก็คงจะไม่ได้ทว่าทางฝั่งนิวตันเขาก็จะไม่ยอมให้เรื่องมันจบแบบนี้อยู่แล้วพระเอกของเราก็เลยสอนวิธีใช้ปืนให้กับทั้งแม่แล้วก็พวกเด็กๆและมันก็โชคดีที่ภายในบ้านมีปืนสามกระบอกพอดีเลยทำให้ในตอนที่พวกทหารจะพากันแห่มายึดของนิวตันที่แจกปืนให้ทั้งตัวแม่แล้วก็เด็กๆไปแล้วพวกเขาทั้งสี่คนก็เลยยืนจ่อปืนไปใส่พวกทหารโดยที่ไม่หวั่นเกรงอะไรทั้งนั้นมีหนำซ้ำในตอนที่พวกทหารหัวเราะเยาะโดยการบอกว่าทำไมไม่พาเด็กๆพวกนี้ไปรบในกองทัพไปเลยทว่านิวตันที่ฉลาดมากๆเขาก็ได้บอกกับพวกทหารไปว่าไม่ได้มีแค่นี้แต่ในโรงนาของพวกเขาก็มีอีกแปดคนถ้าไม่เชื่อแกก็ดูจากปืนที่มันโผล่ออกมาได้เลยซึ่งอันที่จริงมันก็เป็นแค่ไม้ที่นิวตันเขามัดให้โผล่ออกมาแค่นั้นสุดท้ายพวกทหารที่เชื่อว่านิวตันเขามีคนอยู่เยอะบวกกับในตอนที่เขาบอกกับนิวตันว่าเขาเป็นคนดูแลเรื่องเสบียงให้กับกองทัพรวมถึงก็คอยตามจับพวกทหารที่หนีมาด้วยแต่ปรากฏว่าในตอนที่เขาจะชักปืนขึ้นมานิวตันก็ได้พูดเตือนเอาไว้ว่าอย่าทำแบบนั้นเลยเพราะว่ายังไงปืนมันก็ไม่สนอยู่แล้วว่าใครจะเป็นคนยิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเด็กทุกคนก็ล้วนทำมันได้ทั้งนั้นหรือถ้าแกอยากตายก็ลองดูสิท้ายที่สุดพวกทหารที่กลัวตายเหมือนกันก็เลยยอมถอยกลับไปโดยที่ไม่ทำอะไรนิวตันแม้แต่น้อยทว่านิวตันเขารู้ดีว่าพวกมันต้องกลับมาอีกแต่พวกทหารคงมาตามล่าแค่เขาคนเดียวแค่นั้นซึ่งเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาไปมากกว่านี้นิวตันเขาก็เลยกลับมาเก็บของที่บ้านซึ่งระหว่างที่เก็บของภรรยาของนิวตันเธอเองก็โคตรจะไม่พอใจ เนื่องจากที่ผ่านมานิวตันก็จะคอยต่อสู้เพื่อคนอื่นมาตลอด แล้วถ้าเกิดตัวเขาจากไปใครกันจะมาดูแลลูกกับภรรยาเขา แต่แล้วยังไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่อง ปรากฏว่าพวกทหารมันก็ได้กลับมาพร้อมกับหมาล่าเนื้อ หมายความว่าถ้าเกิดนิวตันเขาช้ากว่านี้เขาคงไม่รอดแน่นอน พอเห็นแบบนั้นพระเอกของเราก็เลยไม่รอช้า เขาได้รีบวิ่งตรงไปกลางทุ่งอย่างไม่คิดชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีหมาตัวหนึ่งที่วิ่งตามเขามาทัน และไอ้เจ้าหมาตัวนี้ก็ได้กัดไปที่ขาเขาอย่างแรงแถมก็ยังไม่ยอมปล่อย นิวตันเขาก็เลยต้องใช้มีดที่พกมาด้วยจัดการกับเจ้าหมาตัวนี้ทว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้นิวตันจะหนีรอดมาได้ แต่บาดแผลของเขามันก็สาหัสเอาการเลย ไม่หนำซ้ำแค่ความรู้ของเซลลี่ก็ยังไม่พอรักษาเขา ถ้าเกิดปล่อยทิ้งเอาไว้ รับรองได้เลยว่านิวตันคงไม่รอดแน่นอน เห็นแก่ที่นิวตันช่วยหมู่บ้านนี้มามากเซลลี่เธอก็จะให้จอร์จทาสพ่อบ้านชาวนิโกรคนนี้ เป็นคนพายเรือพาเขาไปส่งที่บึง เนื่องจากเซลลี่ก็รู้มาว่าตรงบึงนั้น มันน่าจะมีคนที่พอรักษาเขาได้ รวมถึงพวกทหารก็คงจะตามล่าตัวเขาไปไม่ถึงตรงบึงด้วย หลังจากที่เซลลี่ได้สั่งเขามา จอร์จก็ได้พานิวตันพายเรือมาส่งที่บึงจริงๆ รวมถึงเขาเองก็ยังคอยแนะนำจอร์จด้วยว่าควรระวังตรงไหนบ้าง และก่อนจะจากไปเขาก็ได้บอกให้นิวตันนั่งรออยู่ตรงนี้ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีคนมารับเขาไปรักษาเอง ฝั่งนิวตันที่เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากอยู่แล้ว ตัวเขาก็เลยนั่งรออยู่กับที่ตามที่จอร์จบอกมาเมื่อกี้จนเกือบค่ำและสุดท้ายปรากฏว่าราเชลหญิงสาวที่เคยช่วยลูกเขาเอาไว้ เธอก็ได้โผล่มารับตัวเขาพาเดินทางกลับไปที่ค่าย ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เดินทะลุบึงเข้ามานานอยู่พอควร จนกระทั่งในท้ายที่สุด ราเชลก็ได้พานิวตันมาเจอกับพวกหนีทหาร ที่แต่ละคนก็ต่างพากันมากบดานซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ ราเชลได้เดินเข้าไปหาโมเสสชายคนหนึ่งที่เขาได้ถูกจับใส่ปลอกคอทาสโดยสิ่งนี้ก็คงจะทำให้เขานอนยากโคตรๆราเชลได้บอกกับโมเสสชายคนตรงหน้าให้เขาช่วยรักษาอาการของนิวตันหน่อยได้ไหม เพราะว่านิวตันก็ถูกหมากัดมาแผลก็อักเสบพอควรเลย ด้านโมเสสระหว่างที่เขาช่วยดูแผลให้กับนิวตัน เขาเองก็เลยกล่าวชมนิวตันว่าใจเด็ดเหมือนกันนะ แต่ยังไงนายควรต้องมาลองเจอแบบพวกฉันบ้าง ถูกใส่กุญแจมือใส่ปลอกคอเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ในตอนที่พูดพวกของโมเสสก็หัวเราะไปด้วย ราวกับว่าเรื่องพวกนี้มันก็เป็นแค่เรื่องเล่นๆธรรมดาสำหรับพวกเขา ตัดภาพสลับกลับไปทางฝั่งราเชล โดยที่ตัวเธอนั้นก็เป็นทาสที่ทำงานอยู่ในคฤหาสน์ของอีกิน เศรษฐีที่เหมือนจะร่ำรวยที่สุดภายในเมืองแห่งนี้ เขามีทั้งคฤหาสน์หลังใหญ่โต มีที่ดินมากมาย แล้วก็ยังมีทาสผิวสีอีกนับไม่ถ้วน ลูกๆหลานๆก็จะได้รับการศึกษาไปอย่างดี ขนาดที่ว่ามีคุณครูมาสอนถึงที่คฤหาสน์กันเลย ซึ่งฝั่งราเชลมันก็มีอยู่บ้างที่เธอสนใจเรื่องพวกนี้ ถ้าว่าไอ้เจ้าอีกินเศรษฐีแก่ตันหากลับ มันก็มักจะลงโทษราเชลที่ทำอะไรไม่ดีไม่ควร และที่หนักที่สุดไอ้แก่นี่มันก็ยังขืนใจราเชลด้วย ซึ่งราเชลเธอก็ไม่สามารถหรือว่าขัดขืนอะไรเจ้าอีกินได้เลย ที่ผ่านมาราเชลเธอก็เลยต้องอดทนมาตลอด อย่างเดียวที่เธอพอทำได้ ก็คงแต่จะมีการขโมยของชิ้นเล็กชิ้นน้อย รวมถึงของกินบางส่วนมาให้กับพวกหนีทหารที่ซ่อนตัวอยู่ตรงบึง ตัดกลับมาที่นิวตันพระเอกของเรา หลังจากที่ได้โมเสสช่วยรักษาแผลให้จนตอนนี้มันก็ใกล้จะหายดีแล้ว ด้วยความที่เขาก็ใช้เวลาอยู่กับโมเสสอยู่พักหนึ่งทั้งสองคนก็เลยเริ่มสนิทสนมกันขึ้นมาบ้าง ในตอนนอนนิวตันได้ถามโมเสสว่าคุณไม่เวียนหัวหรือว่าลำบากบ้างหรอ ด้านโมเสสก็ตอบว่าไม่เท่าไหร่ครับ และโมเสสก็ได้ถามนิวตันกลับมาว่าเท็กซัสไกลมากไหม เนื่องจากเมียกับลูกเขาก็ได้หนีไปอยู่ที่นั่นไกลเอาเรื่องเลยแหละนิวตันเขาได้ตอบกลับไปโมเสสก็เลยพูดเสริมว่าเขาน่ะคิดจะหนีไปเท็กซัสตั้งหลายครั้งแล้วแต่พอเขาถูกจับได้บ่อยครั้งเข้ามันเลยทำให้เขาถูกจับใส่ปลอกคอแบบนี้ฝั่งนิวตันก็เลยบอกว่าเขาสามารถช่วยเอาออกให้ได้นะเนื่องจากเขาก็เคยเป็นช่างตีเหล็กมาก่อนและถึงแม้โมเสสจะบอกว่าการตีเหล็กมันคงจะเสียงดังมากจนทำให้พวกทหารและหมาตามมาเจอพวกเขาแต่ฝั่งนิวตันก็ไม่สนแล้วมันจะยังไงพวกเราก็มารอดักซุ่มรอจัดการกับพวกมันไปเลยสิทำให้สุดท้ายด้วยความมุ่งมั่นและก็ความกล้าหาญของนิวตันโมเสสรวมถึงคนอื่นๆก็ได้ยอมทำตามคำบอกของเขาซึ่งพอถึงเวลาที่นิวตันเขาลงมือเอาเหล็กออกจากคอของโมเสสปรากฏว่าหมาล่าเนื้อของพวกทหารที่ได้ยินเสียงมันก็ได้พาเจ้านายของตัวเองมุ่งหน้ามาตรงนี้ทว่าทางฝั่งนิวตันกับพรรคพวกที่รอโอกาสนี้อยู่แล้วในจังหวะที่พวกทหารมันเดินเข้ามาใกล้พวกเขาแต่ละคนที่หลบอยู่หลังต้นไม้ก็ได้โผล่มาจากที่ซ่อนแล้วก็กระหน่ำยิงไปใส่อย่างไม่ยั้งชนิดที่ว่าทหารที่พากันแห่มานี้ก็ได้ถูกนิวตันกวาดล้างจนหมดไปเลยและแล้วหลังจากที่จบเหตุการณ์นี้ไปตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่กองทัพฝ่ายเหนือสามารถเอาชนะฝั่งใต้ได้แล้วทำให้พอพ่ายแพ้สงครามมันก็เลยได้มีทหารจากฝั่งใต้หนีทหารมาหานิวตันอยู่เยอะด้านนิวตันที่เขาเองก็เคยลำบากแบบนี้มาก่อนเขาก็เลยเลือกช่วยทหารพวกนี้เอาไว้แถมในตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นผู้นำของค่ายลี้ภัยตรงบึงไปแล้วซึ่งด้วยความที่กลุ่มของนิวตันมันก็ใหญ่โตแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นพระเอกของเราก็เลยเริ่มไม่ค่อยกลัวพวกทหารมีหนำซ้ำในตอนที่ขบวนขนเสบียงของพวกทหารเดินทางผ่านมาแถวนี้นิวตันที่รู้ดีว่ามันเป็นของที่ยึดมาจากชาวบ้านเขากับพรรคพวกก็เลยพังต้นไม้ขวางทางเอาไว้และกว่าทหารพวกนี้จะรู้ตัวปรากฏว่ากลุ่มของนิวตันที่ชำนาญพื้นที่มากกว่าก็ได้ล้อมเอาไว้หมดแล้วสุดท้ายหมอนี่ที่เคยถูกนิวตันไล่ตะเพิดไปในตอนต้นเรื่องเขาก็ต้องกลับไปรายงานกับหัวหน้าแบบมือเปล่าว่าเสบียงถูกชิงไปจนหมดส่วนทางฝั่งนิวตันนั้นเนื่องจากสงครามมันก็จบไปแล้วนิวตันก็เลยไม่โอเคเรื่องที่ทหารมันจะมาเอาเสบียงไปจากพวกเขารวมถึงไอ้เรื่องการเก็บภาษีที่มันโคตรจะขูดเลือดขูดเนื้อไอ้พวกทหารชั่วนั่นมันมาเก็บแต่กับพวกคนจนแต่กับไอ้พวกคนรวยก็เอื้อเฟื้อประโยชน์ให้ตั้งหลายอย่างแล้วก็ไม่เคยทำอะไรให้พวกมันเดือดร้อนสักนิดนิวตันเขาก็เลยมาปลุกระดมพวกชาวบ้านว่าต่อไปนี้พวกเราจะไม่ยอมพวกทหารอีกแล้วผลผลิตทุกอย่างที่พวกเราปลูกมันมาโดยน้ำพักน้ำแรงตัวเองผลตอบแทนพวกนั้นมันก็ต้องเป็นของพวกเราไม่ใช่ของที่พวกทหารมันจะมายึดไปจากพวกเราได้และจากคำพูดปลุกใจของนิวตันเมื่อกี้มันก็ทำให้เหล่าบรรดาชาวบ้านที่อดทนอดกลั้นมานานมากแล้วพวกเขาก็ได้ตัดสินใจทำตามคำบอกของนิวตันด้วยการไปเก็บผลผลิตทุกอย่างมากองรวมกันเอาไว้ทำให้ในตอนที่พวกทหารมันจะมาเก็บผลผลิตเหมือนกับอย่างเคยปรากฏว่าข้าวโพดที่เหลือมันก็มีแต่เศษแค่นั้นไม่หนำซ้ำในตอนที่ฝั่งทหารกำลังจะขนเสบียงกลับไปยังฐานทางด้านนิวตันก็ได้พาลูกน้องมาดักปล้นอีกรอบหนึ่งไม่หนำซ้ำรอบนี้นิวตันก็ยังเอาหมดไม่เว้นแม้กระทั่งเสื้อผ้าของพวกมันและที่สำคัญเขาก็ได้ขู่ทหารรายนี้ไปด้วยว่าถ้าเกิดกล้ามาทำแบบนี้กับเขาอีกจะต้องเจออะไร ทว่าจากอาการแข็งข้อมากขึ้นของนิวตันในตอนที่หมอนี่มันกลับมาแจ้งให้กับผู้พันได้รู้ด้านผู้พันที่รู้สึกว่าพวกของนิวตันเริ่มจะอันตรายหนักข้อมากขึ้นไปแล้วมันเลยทำให้เขาคิดหาวิธีจะจัดการกับนิวตันขึ้นมาผู้พันได้บุกมาถึงร้านของเซลลี่เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเธอติดต่อกับกลุ่มของนิวตันผู้พันได้เสนอให้เธอเป็นคนไปต่อรองกับนิวตันบอกให้กลุ่มของนิวตันยอมแพ้แล้วเขาจะยกโทษไม่แขวนคอทว่าพอเซลลี่เธอเขียนจดหมายไปหานิวตันพระเอกของเราก็เลือกปฏิเสธเผาจดหมายทิ้งทันทีไปเลยสุดท้ายในเมื่อไม้อ่อนก็ไม่ได้ผลตัวผู้พันมันก็เลยเลือกเผาร้านของเซลลี่เพื่อสั่งสอนรวมถึงเขาก็ได้ออกใบประกาศจับอย่างเป็นทางการเพื่อบอกให้นิวตันยอมแพ้ซะรวมถึงในช่วงเวลาเดียวกันนี่เองลาเชลที่กลับมาหานิวตันด้วยสภาพที่เพิ่งจะถูกเฆี่ยนมาเนื่องจากเธอเองก็ไม่อยากให้อีกินทำไม่ดีมีร้ายอะไรอีกแล้วทำให้พอนิวตันเขาเห็นว่าราเชลถูกทำมาขนาดนี้นิวตันที่แค้นจัดเขาก็จะลุกไปจัดการกับอีกินในคืนนี้เลยแต่ตัวราเชลเธอก็ห้ามพระเอกของเราแล้วก็บอกให้ใจเย็นเอาไว้ก่อนทว่ายังไงซะนิวตันก็ยังไม่ยอมจบซึ่งเขาก็ได้บุกไปเผาทำลายไร่ของอีกินจนเฮียนด้านอีกินมันก็เลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพวกทหารฝั่งทหารก็เลยมาเผาไร่เผาบ้านเรือนของพวกชาวบ้านที่พวกผู้คนเหล่านั้นให้การสนับสนุนนิวตันเพื่อตอบโต้คืนกลับไปสุดท้ายพอเรื่องบาดหมางมาเริ่มบานปลายหนักเข้าไปเรื่อยๆนิวตันก็เลยเกณฑ์คนของเขาพร้อมกับอาวุธครบมือเพื่อจะเริ่มสงครามจัดการกับพวกทหารโดยที่แผนขั้นแรกนิวตันเขาก็จะไปดักปล้นรถไฟเพื่อจะไม่ให้เสบียงส่งไปถึงกองทัพของพวกทหารทว่าก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับนิวตันอยู่เหมือนกันซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็ไม่อยากจะไปเสียเลือดเสียเนื้อรบในสงครามอีกแล้วกลุ่มคนแก่แล้วก็เด็กวัยรุ่นบางส่วนก็เลยไปนัดเจอกับพวกทหารเพื่อขอมอบตัวแต่ทว่าไอ้เจ้าผู้พันชั่วก็ได้หักหลังพวกเขาโดยหมอนี่มันก็สั่งให้แขวนคอคนที่มามอบตัวทั้งหมดแถมก็ยังไม่สนสักนิดว่าแต่ละคนก็ล้วนยอมแพ้ไปแล้วสุดท้ายพวกญาติก็เลยต้องมารับศพคนที่ถูกแขวนคอด้วยความโศกเศร้าและพอนิวตันเขารู้เรื่องนี้เขาก็ทั้งโกรธแล้วก็แค้นมากๆสำหรับพวกทหารพวกมันก็มองเราเป็นนิโกไม่ได้คิดจะมองเป็นคนเหมือนกันเลยหมายความว่าพวกเราเน่ะเป็นได้แค่นิโกในสายตาคนอื่นใช่ไหมนิวตันได้หันไปถามโมเสสว่านายเป็นนิโกเหรอโมเสสก็ตอบกลับมาทันทีว่าไม่ใช่เขาน่ะเป็นเสรีชนซึ่งพวกเราทุกคนก็มีสิทธิ์ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนิวตันเขาก็เลยย้ำคำพูดของโมเสสเมื่อกี้ให้กับทุกคนได้ฟังอีกรอบหนึ่งและพอเขาได้พูดปลุกใจเสร็จแล้วทุกๆคนในกลุ่มก็ได้ไว้อาลัยให้กับคนที่ถูกแขวนคอหลังจากนั้นขบวนพิธีศพของพวกเขาก็ได้เดินทางไปยังโบสถ์เพื่อจะนำร่างของคนที่ตายไปทำพิธีตามศาสนาระหว่างนั้นฝั่งผู้พันมันก็พาลูกน้องมายืนเฝ้าดูอยู่ตลอดเพราะว่าหมอนี่มันก็อยากรู้เหมือนกันว่านิวตันจะโผล่หัวมาไหมในตอนแรกเหตุการณ์พิธีศพของพวกเขามันก็มีแต่ความโศกเศร้าเต็มไปหมดแต่แล้วพอถึงจังหวะที่กลุ่มผู้หญิงชุดดำเดินเข้ามาใกล้พวกทหารพวกเธอเหล่านี้ที่เตรียมใจสู้มาเต็มร้อยแต่ละคนก็ได้ชักปืนที่ซ่อนเอาไว้มายิงเผาขนพวกทหารตรงนั้นแบบจ่อๆและพอเสียงปืนนัดแรกมันดังขึ้นทางด้านกลุ่มของนิวตันแล้วก็โมเสสที่แอบอยู่ในโรงพวกเขาก็ได้โผล่ออกมาจากโรงแล้วก็ได้กระหน่ำยิงไปใส่พวกทหารรวมถึงกองกำลังคนที่เหลือที่ซ่อนตัวอยู่ใต้โบสถ์ทุกๆคนก็ได้เผยตัวออกมาจัดการกับกลุ่มทหารชนิดที่ว่าพวกทหารที่ถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวสักนิดพวกมันก็แตกกระเจิงวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางทำให้ณตอนนี้พื้นที่ตรงสุสานมันได้กลายเป็นสงครามขนาดย่อมไปแล้วส่วนทางฝั่งนิวตันผู้นำของกลุ่มต่อต้านเขาเองก็ได้ตามมาจัดการกับตัวผู้พันที่ถูกยิงแล้วคลานหนีเข้ามาในโบสถ์โดยที่ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระเจ้าอยู่ทว่าจากสิ่งที่ไอ้นี่มันทำเอาไว้ นิวตันเขาก็จะไม่เหลือความปราณีอะไรให้กับมันอีกแล้ว พระเอกของเราใช้เข็มขัดรัดคอมันจนตายคามือ หลังจากนั้นก็ได้ลากร่างของผู้พันออกมาข้างนอก เพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้พวกเราชนะแล้ว ซึ่งทันทีที่กลุ่มของนิวตันได้เห็น พวกเขาแต่ละคนก็ต่างร้องเฮออกมาด้วยความสะใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็ต่อมาหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ประมาณเกือบปี กองกำลังของนิวตันก็แข็งแกร่งมากกว่าเดิมเข้าไปอีก ขนาดที่ว่านิวตันเขาสามารถยกกองทัพของตัวเอง บุกไปถล่มพวกทหารฝั่งใต้ จนทำให้เขาสามารถยึดเมืองกลับมา แล้วก็ไล่พวกทหารแล้วก็เศรษฐีออกไปจากเมืองได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ซึ่งในการต่อสู้ของนิวตันทุกๆคนก็ล้วนช่วยกันสู้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหล่าชายฉกรรจ์หรือว่าผู้หญิงที่เป็นเมียของพวกเขา และท้ายที่สุดหลังจากที่ยึดเมืองแห่งนี้มาได้แล้ว นิวตันก็ได้พาราเชลที่ตอนนี้เธอก็กลายเป็นภรรยาของเขา เข้าไปเดินดูบ้านของเศรษฐี ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาควรได้รับเหมือนกันทำเอาราเชลแล้วก็คนอื่นๆปลาบปลื้มมากๆ แต่แล้วยังไงซะถึงแม้กองกำลังของนิวตันจะสามารถขับไล่ทหารฝั่งใต้รวมถึงทำผลงานได้เป็นอย่างดี แต่กองทัพฝั่งเหนือก็ยังส่งเสบียงรวมถึงอาวุธมาให้พวกเขาได้ไม่เยอะ โดยพวกเหนือก็ให้เหตุผลว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มันไม่ค่อยดีมากนักจะให้ลงทุนกับกลุ่มของนิวตันมากเกินไปก็กลัวจะเสียประโยชน์ นิวตันที่เป็นผู้นำเขาก็เลยมีความคิดว่าจะถอยไปตั้งหลักกันแถวบึงเหมือนเดิมดีไหมทว่าวิวเพื่อนรักของเขาที่มาอยู่กับนิวตันแล้ว วิวก็บอกว่ามีประชาชนบางคนก็ไม่ได้อยากถอยกลับมาอยู่ในบึงที่มันไม่มีอะไรเลย รวมถึงก็ยังมีบางส่วนที่เสียขวัญกับสงครามครั้งล่าสุดนั่นก็เลยทำให้พวกเขาอยากถอนตัว ตอนนี้แค่รอคำอนุญาตจากนิวตันแค่นั้น สุดท้ายพอเสียงของคนในกลุ่มมันเริ่มแตกไปคนละทาง นิวตันก็เลยถามวิวกลับไปบ้างว่านายจะเอายังไง วิวก็เลยบอกว่าเขาน่าอยากจะอยู่สู้ที่นี่ เขาอยากยืนหยัดต่อสู้ปกป้องเมืองที่พวกเราควรจะได้ และด้วยความมุ่งมั่นที่วิวเขาพูดกับนิวตันเมื่อกี้ นิวตันเขาก็เลยยื่นปืนคู่ใจไปให้กับวิวเพื่อรักเพื่อเก็บเอาไว้ แล้วเขาก็ยังอนุญาตให้วิวพากองกำลังบางส่วน ยืนหยัดต่อสู้กับพวกทหารฝั่งใต้ที่เมืองแห่งนี้ได้ด้วย แต่ยังไงซะสำหรับประชาชนที่เหลือ นิวตันก็เรียกทุกคนมารวมกัน ไม่ได้มีการแยกคนผิวดำผิวขาว และเขาก็ได้บอกกับทุกคนไป อีกไม่นานจะมีกองทัพฝั่งใต้แห่มายึดเมืองนี้กันอีกเป็นขโยง ซึ่งถ้าเกิดเป็นที่โล่งแบบนี้ พวกเราคงจะสู้ไม่ได้แน่ อีกอย่างไม่ว่าจะเป็นฝั่งเหนือหรือฝั่งใต้ มันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีใครเอาพวกเขาทั้งนั้น หมายความว่าพวกเราก็เป็นอิสระไม่ต้องขึ้นตรงกับใคร อยากทำอะไรก็ทำตามที่ต้องการได้ตลอด ถ้าเกิดพวกเรารอดจากเหตุการณ์นี้กันไปแล้วก็ ทั้งสามรัฐที่กลุ่มของนิวตันสามารถยึดคืนกลับมาได้ พระเอกของเราก็จะประกาศให้กลายเป็นรัฐปกครองตนเอง รวมถึงเขาก็จะร่างกฎหมายอย่างชัดเจน โดยกฎหมายที่ว่ามันก็จะเป็นการบอกว่าจะไม่มีใครอยู่ให้คนอื่นรวยขึ้น รวมถึงก็จะไม่มีใครมาบงการชีวิตคนอื่นอย่างที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ทุกอย่างที่ต้องเสียแรงหว่านแล้วก็ปลูกมันขึ้นมาเอง ผลผลิตมันก็จะเป็นของคนที่ลงมือทำนั่นแหละ จะไม่มีใครมาชิงสิ่งนี้ไปจากพวกเราได้ทั้งนั้น และสุดท้ายถ้าเกิดพวกเราทุกคนเดินสองขา ทุกๆคนก็จะเป็นคนเหมือนกันไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นอะไรทั้งนั้น ซึ่งประชาชนแต่ละคนก็ล้วนเห็นด้วยกับคำพูดของนิวตันทั้งนั้น และแล้วพอเวลามาได้ล่วงเลยมาถึงเดือนมิถุนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ในที่สุดสงครามมันก็ได้จบลงจริงๆ รวมถึงกฎหมายเลิกทาสก็ได้ถูกประกาศให้ใช้ทั่วทั้งแผ่นดินอเมริกา มีหนำซ้ำทาสที่เป็นอิสระก็สามารถเพาะปลูกในที่ดินของตัวเองได้ นั่นก็เลยทำให้ณตอนนี้โมเสสเขาได้กลับมาเจอลูกกับเมียเขาแล้ว ซึ่งโมเสสเขาก็ดีใจมากๆแต่แล้วหลังจากที่เวลามันผ่านมาอีกพักหนึ่ง ปรากฏว่ากลุ่มคนผิวสีของนิวตัน พวกเขาก็ไม่ได้พื้นที่ทำกินอย่างที่ตัวนายพลได้บอกเอาไว้ มิหนำซ้ำไอ้เจ้าเศรษฐีชาชั่วอย่างอีกินที่มันเคยหนีไปก่อนหน้านี้ โดยความที่หมอนั่นมันก็ได้ไปเลียแข้งเลียขาคนใหญ่คนโต พื้นที่ทำกินทั้งหมดก็เลยจะถูกโอนกลับไปเป็นของอีกินเหมือนเดิม ฝั่งราเชลที่ไม่อยากมีปัญหากับหมอนั่นอีกแล้ว ในเมื่อพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ ราเชลก็เลยชวนนิวตันกับคนที่เหลือย้ายไปที่โซโซไหม ถึงแม้ที่นั่นมันจะแทบเพาะปลูกอะไรไม่ได้เลยก็ตาม แต่สำหรับพวกทหารมันคงจะไม่ตามรังควานพวกเรามาถึงที่นี่หรอก สุดท้ายนิวตันเขาก็เลยยอมทำตามข้อเสนอของภรรยา ซึ่งเขาก็ได้ย้ายมาตั้งรกรากที่โซโซกับพรรคพวกที่เหลือ รวมถึงนิวตันก็ยังสร้างโรงเรียนให้กับทาสที่เป็นอิสระด้วย เรียกได้เลยว่าการทำแต่ละอย่างของนิวตันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ต่างจากพวกรัฐบาลหรือแม้กระทั่งพวกทหารที่ไม่เคยดูแลประชาชนของตัวเองเลย แต่แล้วกลุ่มของนิวตันก็อยู่กันอย่างสงบสุขได้ไม่นาน เพราะว่านิวตันก็เพิ่งรู้ข่าวจากโมเสสว่าภรรยากับลูกเขาได้ถูกคนของอีกินจับตัวไป โมเสสที่ตอนนี้เขาไม่สนอะไรทั้งนั้น เขาก็เลยจะรีบตามมาช่วยครอบครัวทว่านิวตันก็บอกว่าเขาจะไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นฉันพวกมันคงแค่จับเอาไว้ แต่ถ้าเกิดเป็นนายพวกมันเลือกฆ่าทิ้งทันทีแน่นอน ในท้ายที่สุดพอนิวตันเขาบุกมาถึงไร่ของอีกิน พระเอกของเราก็ได้เจอกับลูกของโมเสสที่กำลังทำไร่ทำสวนอยู่พอดี ตัวเขาเองก็เลยรีบอุ้มเด็กหนุ่มหนีขึ้นรถม้าไป แต่จนแล้วจนรอดถึงแม้ลูกของโมเสสจะหนีรอดไปได้ทว่านิวตันก็ได้ถูกคนของอีกินจับตัวเอาไว้ ซึ่งไอจากการทำผิดกฎหมายของเขาเมื่อกี้ นิวตันเขาก็เลยถูกพาตัวไปขึ้นศาลทว่าศาลก็ได้ตัดสินคดีนี้ โดยก็ได้บอกว่าบุตรของโมเสสจะต้องฝึกงานอยู่ที่ไร่ของเจ้านายต่อไป และอีกินที่เป็นเจ้านายก็สามารถเอาตัวเขากลับมาทำงานได้ทุกเมื่อ โดยไม่ต้องคำนึงว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้จะยินยอมหรือเปล่าทำให้จากคำตัดสินเมื่อครู่นี้นิวเขาก็เลยโกรธมากๆ พวกแกอยากได้เงินกันมากใช่ไหม งั้นพวกแกก็มาเอาไปเลย รวมถึงมันมากเท่าไหร่ล่ะถึงจะล้มกฎหมายบ้าๆนี้ได้ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ละมันมากพอไหม โดยในยุคนั้นเงิน เจ็ดสิบ ดอลลาร์ก็คงจะมีค่ามากๆไม่ได้หากันได้ง่ายๆ ขนาดที่ว่าพออีกินได้เห็นเงินเนี่ยก็หูผึ่งตาโตไปเลย ท้ายที่สุดพอนิวตันเขาจ่ายเงินซื้อตัวลูกของโมเสสมา พระเอกของเราก็เลยสามารถพาเด็กหนุ่มคนนี้กลับมาหาพ่อได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นพอผ่านมาอีกหลายปี สภาคองเกรสก็ได้ประกาศเรื่องกฎสิทธิเสรีภาพ โดยได้ระบุว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิออกเสียงทางการเมือง ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกคนผิวสีอย่างโมเสสเองก็ตาม รวมถึงกลุ่มของนิวตัน พวกเขาก็ยังเป็นแกนนำในการประท้วงเรื่องสิทธิเสรีภาพพวกนี้ ซึ่งที่ทำไปทั้งหมดนั่นก็เป็นเพราะว่าลูกหลานของพวกเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนกับพวกเรานั่นเองทว่าก็ยังมีกลุ่มคนผิวขาวที่ไม่เห็นด้วย พวกนั้นก็เลยจะมาก่อกวนกลุ่มของนิวตันอยู่เป็นประจำ แถมก็ยังหนักขนาดที่เผาทำลายโบสถ์ของนิวตันไปเลยทว่านิวตันก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้สร้างมันขึ้นมาใหม่ และไม่ว่ายังไงเขาก็จะทวงคืนสิทธิเสรีภาพให้กับลูกหลานให้ได้ ซึ่งระหว่างที่เรื่องราวแถบนี้กำลังตึงเครียดเรื่องสิทธิเสรีภาพ โมเสสเขาก็พยายามตามเก็บรายชื่อ และก็ข้อมูลของคนผิวสีในพื้นที่ เพื่อที่ว่าจะได้เอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ในการเลือกตั้งของพวกเขา และถ้าเกิดในการเลือกตั้งมันมีเสียงมาจากพวกเรา อาจจะมีผู้พิพากษาหรือว่านายอำเภอเป็นคนผิวสีก็ได้นะ โมเสสเขาได้ทุ่มเทแรงกายแล้วก็ใช้เวลาอยู่นาน ในการตามเก็บข้อมูลและก็รายชื่อของคนผิวสี โดยที่เขาก็หวังว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ มันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจนทำให้ลูกหลานของพวกเขาอยู่สุขสบายขึ้นมาบ้างก็ได้ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังออกเดินทางอยู่คนเดียว จู่ๆก็ได้มีชายผิวขาวสามคนเดินตามเขามาจากข้างหลัง พอหันกลับไปมองโมเสสก็รู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้ต้องมาไม่ดีแน่ๆตัวเขาเองก็เลยพยายามวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตทว่าในท้ายที่สุดโมเสสเขาก็ได้โชคร้ายถูกคนพวกนี้ตามมาทัน ซึ่งกว่าที่นิวตันพระเอกของเราจะตามมาเจอ สภาพของโมเสสมันก็โคตรน่าจะเวทนา เพราะว่าเขาก็ได้ถูกคนผิวสีทั้งสามคนที่วิ่งตามมาข้างหลัง พวกมันได้รุมทำร้ายร่างกายเขา จับเขาถอดกางเกงแล้วก็แขวนคอกับต้นไม้ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งไม่ควรจะทำกับเพื่อนร่วมโลกเลยด้วยซ้ำนิวตันเขาทั้งเสียใจทั้งโกรธทั้งแค้นทว่าในงานพิธีศพของเขา นิวตันเขาก็ได้บอกว่าโมเสสชายคนนี้ ถึงแม้มันจะมีเรื่องที่ทำให้เขาควรจะโกรธแล้วก็แค้นคนผิวขาวมากมายทว่าชายคนนี้กลับแสนดีไม่เคยคิดบาดหมางอะไรแบบนั้นสักครั้ง ถ้าจะเปรียบความดีเป็นคนคนหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นโมเสสแล้วนี่แหละ ก่อนจะนำร่างของเพื่อนรักฝัง พระเอกของเราก็ได้พรั่งพรูความในใจที่มีต่อโมเสสเพื่อนรักออกมามากมาย และต่อมาสองเดือนให้หลังหลังจากที่โมเสสเขาได้ตายจากไป วันนี้มันก็เป็นวันเลือกตั้ง เหล่าผู้คนที่เชื่อมั่นในตัวของนิวตันพระเอกของเรา พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันเพื่อจะไปเลือกตั้งเรียกร้องสิทธิเสรีภาพสำหรับพวกเขา โดยทุกคนก็ตั้งใจจะไปลงคะแนนให้กับพรรครีพับลิกัน เนื่องจากพรรคนี้ก็มีการสนับสนุนสิทธิเสรีภาพอย่างโจ่งแจ้ง พระเอกของเราได้เดินถือปืนนำขบวนพรรคพวกเข้ามาในเมืองทว่าระหว่างทางมันก็มีพวกคนขาวมากมาย พวกเขาได้มองเข้ามาแล้วก็ทำท่าทีไม่ชอบนิวตันมากๆ ขนาดที่ว่าก็มีบางคนพูดถ่มถุยดูถูกมาต่างๆนานา แต่นิวตันเขาก็เลือกที่จะไม่สน เพราะที่เขามาวันนี้เขาก็ไม่ได้มาเพื่อสู้ แต่เขามาเพื่อลงคะแนนเลือกผู้นำอย่างที่พวกเขาเชื่อมั่นต่างหากทว่าพอกลุ่มของนิวตันจะขอบัตรลงคะแนนให้กับพรรครีพับลิกัน ปรากฏว่าไอ้พวกผิวขาวก็บอกว่ายังไม่ได้บัตรของพรรคนั้นมาเลย จะมีก็แต่แค่ของเดโมแครตแค่นั้นจะเอาไหมล่ะ ระหว่างที่พูดพวกมันก็ได้พากันหัวเราะเยาะออกมาด้วย เมื่อเป็นแบบนั้นนิวตันเขาก็เลยประกาศให้คนพวกนี้รู้เอาไว้ ว่าผู้คนข้างหลังเขา พวกเขามาเพื่อเลือกตั้ง ซึ่งพวกเขาแต่ละคนก็คงกลัวตายน้อยกว่าพวกแกทั้งนั้น พอนิวเขาได้พูดสวนออกมาบรรดาคนขาวก็เตรียมพร้อมจะสู้ทว่าทางฝั่งคนของพระเอกของเราก็พร้อมเหมือนกัน และดูจากสีหน้าแล้ว มันไม่มีทางอยู่แล้วที่พวกเขาจะแพ้ สุดท้ายด้วยความกลัว พวกคนขาวก็เลยยอมให้บัตรลงคะแนนพรรครีพับลิกัน นิวตันเขาก็เลยเริ่มเป็นคนหย่อนบัตรลงคะแนนลงไป หลังจากนั้นคนของเขาก็ตามมาหยอดเพิ่มเป็นสิบหรือในบางทีก็อาจจะเป็นร้อยแต่ยังไงซะในการเลือกตั้งปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้เป็นพรรคเดโมแครตที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยคะแนนมันก็ต่างกันมากถึง สี่ร้อยสิบเก้า ต่อ สอง หมายความว่าที่นิวตันเขาได้หยอดคะแนนลงไปเนี่ย พวกคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาก็คงจะโกงไม่นับคะแนนกันทั้งนั้น แต่แล้วพอปีต่อมาทหารของรัฐบาลกลางก็ได้ถอนตัวไปจากเขตนี้ โดยที่ไม่สนสักนิดว่าแถบนี้ยังมีการเหยียดสีผิวมากน้อยแค่ไหน ราเชลที่กลัวจะเป็นปัญหา เธอก็เลยชวนสามีย้ายไปอยู่กันที่อื่น แต่ทางด้านนิวตันเขาก็ใจแข็งไม่ยอมย้ายไปไหนทั้งนั้น แม้กระทั่งบ้านเขาจะถูกเผา เขาเองก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้กัดฟันสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา จนทำให้นิวตันกับราเชล พวกเขาก็ได้มีพื้นที่ทำกินแถบนี้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เอเคอร์ทว่ายังไงซะด้วยกฎหมายแล้ว นิวตันเขาก็ไม่สามารถแต่งงานกับราเชลภรรยาสุดที่รักได้ พระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจโอนที่ดินทั้งหมดให้เป็นกรรมสิทธิ์ของราเชล หญิงสาวผิวสีคนนี้ ในปีนั้นราเชลก็เลยเป็นผู้หญิงผิวสีคนเดียวที่มีพื้นที่ทำกินมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เอเคอร์ทั้งแถบใต้และสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ในไร่แห่งนี้ตราบชั่วชีวิต โดยที่ถึงแม้ในช่วงนั้นการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของนิวตันมันจะยังไม่ได้ส่งผลมากนัก แต่ในภายหลังพวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว ว่าในท้ายที่สุดทุกๆคนก็มีสิทธิเท่ากัน เพราะว่ายังไงพวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังเรื่อง Free State of Jones จอมคนล้างแผ่นดิน โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเก้า คะแนน ส่วนคะแนนจาก Rotten Tomato ก็ได้ไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ